ดูดวง ระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2566 ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ทางด้านการงาน คุณต้องเคลียร์งานค่อนข้างหลายอย่าง เป็นช่วงที่มีแต่งานด่วนงานเร่งเข้ามา นอกจากนี้จะต้องคอยแก้ปัญหาเรื่องงานมากกว่าเดิม และภายในองค์กรอาจมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในช่วงนี้ ทางด้านการเงิน ช่วงนี้คุณจะได้ใช้เงินไปกับเรื่องของสุขภาพมากขึ้น หรืออาจต้องมีการซื้อประกันสุขภาพใหม่ รวมไปถึงอาจได้ใช้เงินไปกับหนี้สินเก่าๆที่ติดค้างเอาไว้ ทางด้านความรัก คนโสด คุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจตรงสเปคเข้ามา แต่อาจต้องระวังว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ และยังไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังนัก คนมีคู่ คุณต้องระวังว่าในช่วงนี้อาจมีปัญหากับคนรัก ซึ่งมาจากปัญหาเก่าๆ หรือนำเรื่องเก่ามาเป็นชนวน หรือในช่วงนี้ต้องระวังว่าคุณอาจป่วยจนคนรักต้องเข้ามาดูแล ทางด้านสุขภาพ ระวังปัญหาเกี่ยวกับไมเกรนหรือเกี่ยวกับระบบเลือด